ทายความรู้รอบตัว Ep.2 กับพวกเราชาวเดอบวม รอบนี้รับรองว่าชนะแน่นอน
ใช่ครั้งที่แล้วแพ้ด้วยเรื่องความไว วันนี้ เราไม่ได้ฝึกอะไรมาแต่ว่า
ฉลาด
เราฉลาดกว่า
Genius
ข้อแรกครับ
มึงไม่พูดอะไรเลย
ข้อแรกค่ะ ดาวเคราะห์น้อยอยู่ระหว่างดาวเคราะห์ดวงไหนคะ
รู้เนี่ย เอามึงเนี่ยไม่รู้
อะไรหนึ่งอะไรไม่ใช่อะไร3 2 1คืออะไรไม่ใช่กดเหรอ
กดได้เลยนะคะ
เอาเวลาตอบ เร็วเร็วเร็วตอบ
ข้อ1ค่ะพุธกับศุกร์
เอ้าแต่ว่า
ผิดค่ะ
อังคารกับพฤหัสสักพักโลกกับศุกร์ว่ะ โอ้ยไม่โลกกับศุกร์ดิ ไม่รู้ตอบไปแล้วอังคารกับพฤหัส
ถูกต้องค่ะต้องค่ะต้องค่ะ
ไม่ได้คะแนนถูกต้องครับเพราะว่าตอบได้แค่2ครั้ง
ใช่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 ไม่ค่ะไม่เอาคะแนนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างนั้นก็ตอบถูก
ข้อต่อไปกันเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเข้าไปข้อต่อไปนะเดี๋ยวก่อนนะ ให้มันเหมือนตอนที่เราเล่นกันข้างล่างให้มันเหมือนตอนซ้อม อันนี้มานั่งปุ๊บชัดดาวเลยดับเลยกูสิ้นเลยกูอยู่คนเดียวตรงนี้ ไม่ได้นะน้องนะ
สัตว์บกชนิดใดที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
พร้อมแล้ว
กดค่ะ
สี่ เสือชีต้าครับข้อ4แต่ถ้าเป็นรถจากกัวไม่แน่
ตอบตัวชีต้านะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องใส่หัวเพราะมันถูกค่ะ
เสือชีต้าครับข้อ4
ไม่ทัน
ทะเลสาบที่สามารถลอยตัวได้คือทะเลสาบอะไรคะพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ
ข้อ1ค่ะ ทะเลสาบมรณะ
ทะเลสาบมรณะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ทะเลสาบมรณะหรือเดดซีนั้นนะครับ มันดีแน่ ความรู้ท่วมหัว
อยู่ระหว่างประเทศอิสราเอลกับจอร์แดน
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่จม
เพราะว่ามีความเค็มสูง
คือตอนเราเรียนวิทยาศาสตร์เด็กๆอ่ะเวลาเราเอาน้ำกับไข่มาแล้วเราเอาเกลือลงไปไข่มันจะลอย
เพราะว่า
น้ำมันอิ่มตัว
เราอิ่ม
แต่ว่าเราไม่อิ่มเพราะว่าเราไข่อยู่ในน้ำมันไม่ได้กินข้อต่อไปครับ
น้ำตกในแองกาลาอยู่ระหว่างประเทศใดคะ
อะไรวะ
ถ้าพร้อมกดได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่งครับแคนาดากับสหรัฐอเมริกา
เป็นคำตอบที่
ความรู้เหลือๆบอกให้ที่เหลืออ่ะเดี๋ยวนะ นี่คือเอาความรู้ไปเผื่อแผ่
ไม่ได้ไม่มันคือพูดก่อนว่าทำให้มันเท่ากัน EP แรกเราชนะไง EP 2ก็เลยต่อให้เขาก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอ EP 3
ชนะอยู่หนึ่งข้อ กูตอบกูแค่กดช้ากว่าด้วยซ้ำไป
บางข้อตอบไม่ถูกค่ะ
อย่าเอาไปกดสองอัน เดี๋ยวขอตอนท้ายก็ได้
ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ
มามามา
ธาตุใดที่เมื่อสูดเข้าไปแล้วทำให้เสียงพูดของเราดูสูงและแตกดูสูงและแตก
ตอบตบแล้วตอบเลยยังยังรอเฮ้ยจับหูจับหู
ถ้าพร้อมแล้วกดเลยค่ะ
ฮีเลียมข้อ2
อะไรอ่ะ
แบบนี้มันไม่ทันได้ตั้งตัว
ไม่แต่เมื่อกี้เกินค่ะ ฟังนะฟังนะมืออยู่แบบนี้จับหูแต่จะตีอันนี้อุบาทไม่มีใครก็ทำอีสัส
ฮีเลียมเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เลย
ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ
จับหูเขาให้จับหูลูก
วิตามินใดช่วยในการมองเห็นที่มืดได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ยังยังยังโกง
ถ้าพร้อมแล้ว
โกงโกงเมื่อกี้เราก็โกง
ถ้าพร้อมแล้วก็ได้เลยค่ะก็ได้เลยค่ะ
วิตามินเอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
แดกทุกวันแม่ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
สงครามครูเสดครั้งแรกเริ่มต้นในปีใด ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
ตอบไม่ถูก
1096
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จักรวรรดิโรมันล่มสลายเมื่อใดคะ
แค่มา
ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยนะคะ
เฮ้ยบอกเลยบอกเลย
ข้อ 4
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จริงเหรอ
น่าจะสองนะพี่
ข้อ 2 476 ไอ้มั่วทั้งนั้น
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
ไอ้มันอยู่ที่เซนมันอยู่ที่เซน
ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของโลกคือทะเลสาบอะไร พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
เร็วกว่าเสมอ
พี่เบลค่ะ
มิชิแกนแคสเปียนมิชิแกนแคสเปียนถูกต้องครับแคสเปียน
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ตอบมิชิแกนไปวะเมื่อกี้
ไม่
ไม่งั้นจะ steal แล้ว
เชื่อไหมว่าพี่พูดมิชิแกนรู้เลยว่าตอบผิดเลยผมว่าตอบผิด นั่นแหละถ้าฟังพี่ไม่พูดกูก็คงว้าอยู่นั่นแหละ
ประเทศใดเป็นเจ้าของพีระมิดกีซ่าถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
เร็วกว่า
พี่เบลค่ะ
อียิปต์
อียิปต์
ไม่มีในนี้ค่ะ อียิปต์ไม่มีอียิปต์
อียิปต์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
มันจำเป็นต้องเอามาจริงเหรอข้อนี้ถามจริง กูคงตอบจีนหรอก
หัวใจห้องไหนของมนุษย์รับเลือดเสียจากร่างกายมา พร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ
ล่างซ้าย
ล่างซ้ายเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ล่างขวา
ล่างขวาเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
บนซ้ายไอ้สายกูตอบบนไม่ได้ไม่คะแนนกูอยากตอบ
บนขวา
สลับกันลุยมันหันมาบอกพี่บอกว่าไม่ใช่พี่บนขวาในขณะที่ทุกคนตอบ3ข้อหมดแล้ว
หนูต้องฟังเพื่อนร่วมทีมด้วย
ฟังแล้ว
ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ iPhone รุ่นแรกเปิดตัวในปีใดคะ
รู้
พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ตอบเลยไหม2007
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ สัตว์ใดสามารถอยู่โดยไม่ดื่มน้ำได้นานหลายเดือนค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมนานมาก
ถ้าพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะพี่เบลค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
อูฐนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าตรงหลังมันเป็นที่กักเก็บน้ำตรงโหนกใช่ มันเป็นที่กักเก็บไขมันแล้วมันก็กักเก็บน้ำได้
ไม่ใช่กักเก็บน้ำเขากักเก็บไขมันแล้วทำให้เป็นน้ำ ไม่อ่านค่ะรู้อยู่แล้วค่ะ
อ่าน
เบค่ะ
ฉลามเนี่ยมีกระดูกแบบใดคะ ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
ข้อ2
ข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
กระดูกแข็งคือกระดูกมนุษย์
กระดูกแข็งคือมันจะเป็นอย่างนี้ ว่ายไม่ได้ มันจะแบบ เข้าใจปะ
ข้อต่อไปครับ
รัฐบุรุษอาวุโสคนแรกของประเทศไทยคือใครคะ
จำไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เลยนะ
ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ
ตีไปแรงๆ
เฮ้ยจริงเหรอ ข้อ3
ข้ออะไรนะ
ข้อ
ข้อ3อะไรเมื่อกี้
จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ข้อ1
ข้อ1เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ข้อ2เหรอ
คำตอบก็คือข้อ2ค่ะปรีดีพนมยงค์นะคะ
จริงเหรอ
เป็นปีพนมยงค์เลยอะ
จีนแพ้สงครามครั้งแรกต่อมหาอำนาจตะวันตกคือสงครามใด ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยนะคะ พี่เบลค่ะ
สงคราม ครั้งที่1ทานพอดี
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เมืองใดในนอร์เวย์ขึ้นชื่อเรื่องชมแสงเหนือคะ ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ พี่เบลค่ะ
เซมโซ ไม่รู้
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
นึกว่าหนึ่ง
เพราะเทรมโซเป็น
เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าอันหนึ่ง
เมืองใน นอร์เวย์ครับ
ไม่ลุยพังปะ
ไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงแค่นี้
สลับที่ไหม
ลอง
ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ถ้าเป็น
สัญลักษณ์ของโพแทสเซียมคืออะไร ถ้าพร้อมแล้ว พี่เบลคะ
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะ
เร็วกว่าเยอะแยะเร็วกว่าเยอะแยะ
พี่เบลค่ะ
ข้อ3 K โพแทสเซียม
คำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อกี้ถามลุยบอกว่ารู้ไหมลุยบอกว่า พี่เขา
ไม่คือตอบพีอาจจะเป็นเราอาจจะได้ยินผิดเพราะว่าลุยพูดเสียงเบา
เค เฮ้ย
นี่ดูปากเนี่ย เค
กิ้งกือมีขากี่คู่ต่อป้องของร่างกาย
พี่เชื่อเรา
ถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
ตอบเลยน้อง ตอบ
4 คู่เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
2 คู่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อวัยวะใดในร่างกายที่มีขนาดเท่าเดิมตั้งแต่เด็กจนตายค่ะ
รู้
มา
ถ้ารู้แล้ว กดได้เลยค่ะ
เหลือเฟือ
ข้อ3ค่ะดวงตา
ข้อ3ดวงตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ประเทศอินโดนีเซียมีเกาะทั้งหมดประมาณกี่เกาะคะถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
ตอบไปเลย
พี่เบลค่ะ
ข้อ4 25,000 เกาะ
25,000 เกาะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ข้อ3
ข้อ3 17,500 หรือว่า 18,000 เกาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ทะเลสาบสงขลาเชื่อมออกสู่ทะเลใดถ้าพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะ
ตอบ
อ่าวไทย
หนึ่งครับ
ตอบอ่าวไทยนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ราชาแห่งเทพเจ้าในตำนานกรีกคือใครถ้าพร้อมแล้วกดได้เลยค่ะ
เร็วกว่าเยอะตอบเลย3ตอบ
สุดคำตอบว่าสุดนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
มันควรเอามาด้วยเหรอข้อเนี้ย
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรือไททานิกจมในปีใดถ้าพร้อมแล้ว กดได้เลยค่ะ
ตอบเลยเหรอ
ลุยลุยลุยฮะลุยพี่ตอบพี่กดก่อนจะให้ลุยตอบ
ทำไมสายตา
ข้อ2 1912ครับ
1912 นะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เก่งม
เรือไททานิกจมในวันที่ 15 เมษายน 1912 นั่นเองค่ะ แล้วคะแนนก็ออกมาแล้วลอง present กันหน่อยว่าใครจะคะแนนเยอะหรือว่าน้อยกว่า
คะแนนฝั่งผมน่ะคงสู้คะแนนฝั่งเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าผมตอบผิดเยอะอ่ะ
สรุปแล้วคะแนนรวมนะคะ ทีมพี่ดีมกับลุยเนี่ยทำคะแนนไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
เฮ้ย
ปลอบใจ
ปามี่กับพี่เบลเนี่ยก็คะแนนเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ
ไม่สูสีฟังลองฟังดูเมื่อกี้ดิมได้เยอะแต่ว่าพี่ได้เยอะมากๆ
แต่พี่เบลกับพี่ ปามี่นะคะได้คะแนนไป31คะแนนค่ะ
เอามาจากไหนอะ
แล้วพี่ดีมกับลุยคิดว่าตัวเองจะได้คะแนน
มันคือเลขเดียว
น่าจะสัก29ใกล้ๆกันก็คงไม่แพ้กว่ากันเยอะหรอกพี่ว่า
มันเจ็บกว่าเดิมอย่าไปพูด
ไม่
เราจะบวก คะแนนความพยายามให้ทีมนี้ไป5คะแนน
ลองไม่บวกความพยายามสิลอง
เกียร์ดีมให้เพราะว่าอยากให้
แล้วฝั่งนี้ไม่พยายามตรงไหน
ฝั่งนี้พยายาม
น้องพี่ก็พยายามเหมือนกัน
ใช่แต่อยากบวกให้ฝั่งนี้
ก็บวกฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวกูจะบวกมึง
พี่ดีมกับลุยได้คะแนนไป15คะแนนค่ะรวมการบวกคะแนนความพยายาม
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการที่เราจะมาทายปัญหาความรู้รอบตัวของเราก็มันก็เห็นกันอยู่ว่าอย่างนี้กับนี้มัน
คือระดับ
กระต่ายกับเต่า
ของสมองที่แตกต่างกันมันเทียบชั้นกันไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีเท่าไหร่ในสำหรับ EP นี้เนาะเพราะว่าก็ที่พูดไปในต้นรายการว่าต่อให้
ให้ไป2เสาเลยยังไม่พออีก
จริงเจ็บว่ะ
เยอะหน่อย ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องเดอะบวมด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาเจอกับคนฉลาดได้นะครับ